สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในบทที่แล้วเราเรียนเรื่อง แบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละ 2 5 และก็ 100 ไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องแบบรูปของจำนวนนับที่ลดลงทีละ 2 นะคะ บทที่แล้วที่เราเรียนว่าแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละ 2 ใช่ไหมคะ มันเป็นการบวก 2 ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วต่อไปเนี่ยเราเรียนแบบรูปที่ลดลงทีละ 2 แสดงว่ามันก็จะต้องลบ 2 ไปเรื่อยๆ นั่นเองนะคะ จากรูปที่คุณครูกำหนดให้ จาก 20 มันจะเป็นจำนวนที่เป็นลูก เป็นจำนวนลูกปิงปองนะคะ เป็นแพ็คแพ็คละ 2 ลูก เมื่อ 20 ลบออก 2 ก็จะกลายเป็น 18 18 ลบออก 2 ก็จะกลายเป็น 16 16 ลบออก 2 ก็จะกลายเป็น 14 ทีนี้ในช่องสี่เหลี่ยมที่เขาให้หาก็คือ 14 ลบออก 2 ก็จะกลายเป็น 12 นั่นเองนะคะ ดังนั้น ในช่องสี่เหลี่ยมที่เขาไม่ทราบค่าหรือเขาให้เราหาเนี่ยมันก็จะคือ 12 20 18 16 14 12 เป็นแบบรูปของจำนวนที่มีความสัมพันธ์ลดลงครั้งละ 2 นั่นเองนะคะ มาเรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ แบบฝึกหัดนี้จะอยู่ในหน้าที่ 46 ข้อที่ 1 นะคะ เขาบอกว่าเขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่อยู่ถัดไปจากแบบรูปที่กำหนดให้ คุณครูยกตัวอย่างข้อย่อยที่ 5 นะลูก จาก 709 แล้วก็มาเป็น 707 กลายเป็น 705 แล้วก็เป็น 703 แล้วก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมว่างไว้ให้ตอบนะคะ ก็คือเราก็เอา 703 เนี่ยลบออก 2 3 ลบออก 2 เหลือ 1 นั่นเอง ช่องนี้ก็จะกลายเป็น 701 นะคะ มาดูแบบฝึกหัด ข้อต่อไปเลย อันนี้จะอยู่ในหน้า 46 นะคะ อยู่ในข้อ 2 ใหญ่ ถ้านักเรียนข้อ 1 หนูยังไม่เข้าใจเลย มาข้อ 2 แล้ว เมื่อนักเรียนฟังข้อ 1 เสร็จแล้ว นักเรียนก็หยุดสต็อปก่อน แล้วค่อยมาฟังข้อ 2 กันนะคะ ข้อ 2 เขาบอกว่าเขียนตัวเลขแสดงจำนวนโดยการนับลดทีละ 2 อีก 5 จำนวนนะคะ จะ อยู่ในข้อย่อยที่ 4 คุณครูเอาข้อย่อยที่ 4 มาเป็นตัวอย่าง ให้เริ่มจาก 432 แล้วก็ลบออก 2 ก็จะเหลือ 430 430 ลบออก 2 ก็จะเหลือ 428 นั่นเอง 428 ลบออก 2 ก็จะเหลือ 426 ลบออก 2 ก็จะเหลือ 424 จำนวนสุดท้ายเมื่อลบออก 2 ก็จะเหลือ 422 นั่นเองนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 2 นะคะ ให้นักเรียนฝึกทบทวนบ่อยๆ และดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบาย